พระสยามินโธวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายยังวรังพุทโธณโมพุทธายะพระสยามินโธวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายยังวรังพุทโธณโมพุทธายะพระสยามินโธวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายยังวรังพุทโธณโมพุทธายะ พระสยามินโธวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายยังวรังพุทโธนโมพุทธายะพระสยามิน,นโธวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายยังวรังพุทโธนโมพุทธายะพระสยามินโธวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายยังวรังพุทโธนโมพุทธายะ พระสยามินโทวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายังวรังพุทโธนโมพุทธายะพระสยามินโทวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายังวรังพุทโธนโมพุทธายะพระสยามินโทวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายังวรังพุทโธนโมพุทธายะ พระสยามินโธวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายังวรังพุทโธณโมพุทธายะพระสยามินโธวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายังวรังพุทโธณโมพุทธายะพระสยามินโธวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายังวรังพุทโธณโมพุทธายะ พระสยามินโธวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายังวรังพุทโธนโมพุทธายะพระสยามินโธวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายังวรังพุทโธนโมพุทธายะพระสยามินโธวโรอิติพุทธสังมิอิติอระหังสหัตกายังวรังพุทโธนโมพุทธายะ พระสยามินโธวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายังวรังพุทโธนโมพุทธายะพระสยามินโธวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายังวรังพุทโธนโมพุทธายะพระสยามินโธวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัตกายังวรังพุทโธนโมพุทธายะ